ปุ้ย TPN ของขึ้นเตือน น้องดอ แฉวีรกรรมไม่น่ารักลั่นระวังไม่มีที่ยืน จู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับมาตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากที่ปุ้ยปิยาภรณ์แสนโกศิกหรือปุ้ย TPN เจ้าแม่เวที Miss Universe Thailand Miss Universe Thailand ได้ออกมาโพสต์ฟาดยามดึกถึง บุคคลปริศนารายหนึ่งที่มีอักษรย่อว่าด โดยปุ้ย TPN ได้โพสต์ข้อความถึงน้องดอกับวีรกรรมที่ไม่น่ารักผ่านทางเฟซบุ๊กของตัวเองว่า น้องดอ คะ อย่าไปเที่ยวกู่เรื่องนะคะ เรารู้เรื่องหมดแล้วพร้อมดำเนินคดีค่ะ อย่าไปเที่ยวปลุกปั่นส่งข่าวมั่วให้นักข่าว หรือใครๆและเราไม่เคยเรียกคุณมาทำงานเลยค่ะ มีแต่คุณมานั่งทำตาละห้อยมาถามไถ่ให้เราเรียกทำงานแต่เราไม่รับคุณค่ะ เพราะคุณนิสัยไม่ดีค่ะ ต้องปรับปรุงตัวนะคะ ไม่งั้นจะไม่มีที่ยืนดูสิคะ กี่เวทีแล้วที่เขาเลิกจ้าง ด้วยความปรารถนาดีค่ะ พร้อมกับคอมเมนต์ต่ออีกว่า ไม่ระรานคนนะคะ แต่อย่ามามากไป อย่างไรก็ตามท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนนางงามที่ส่วนใหญ่ก็สงสัยกันหนักมากว่า น้องดอคือใคร บ้างก็ลงทุนไปตามสืบตามที่ปริศนาที่ ปุ้ย TPN ได้ให้ไว้ทั้งที่บอกว่า เราไม่เคยเรียกคุณมาทำงาน และกี่เวทีแล้วที่เขาเลิกจ้าง ซึ่งมีหลายคนที่ถามว่าน้องงด ที่ว่าคือดาวหรือไม่ แต่ทางปุ้ย TPN ก็บอกว่าไม่ใช่ดอ ดาว